สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะ ครูจะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ลักษณะทางเพศและความภาคภูมิใจในตนเอง บทที่ 3 นะคะ ลักษณะทางเพศและความภาคภูมิใจในตนเองนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อด้วยกันก็คือเพศและการแสดงออกทางเพศนะคะ ซึ่งเพศนะคะเป็นลักษณะทางกายภาพนะคะ มีลักษณะการแสดงออกทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ สังคม และลักษณะนิสัยนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 2 นะคะ จุดเด่น จุดด้อย และความภาคภูมิใจในตนเองนะคะ การสร้างจุดเด่นและแก้ไขจุดด้อยของตนเองนะคะ การสร้างจุดเด่นให้กับตนเองนะคะ ก็คือ 1. สำรวจตนเองว่าชอบอะไร ถนัดอะไร ทำอะไรได้ดีที่สุดนะคะ เมื่อค้นพบแล้วให้เรานะคะสร้างความมั่นใจให้กับตนเองนะคะ และพยายามทำสิ่งนั้นให้เป็นจุดเด่นของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะ การปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยของตนเองนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนนะคะ ยอมรับว่าตนเองมีจุดด้อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆ สร้างความมั่นใจให้กับตนเองนะคะ ไม่ต้องกลัวจนเกินเหตุจนไม่กล้าทำสิ่งดีๆนะคะ ไม่ท้อแท้หรือสิ้นหวังนะคะ เพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหน้าที่ 49 และ 50 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ จากนั้นเขียนชื่อให้ชัดเจน ถ่ายรูปไว้ชัดเจนนะคะ ถ่ายลงอัลบั้มกลุ่มที่ครูสร้างไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ